ครับ ก็สวัสดีสวยๆ วันอาทิตย์เนาะครับเนาะ วันอาทิตย์ที่ 15 กันยา <laughs> หลงมื้อหลงเว็นนะครับ เฮ็ดมั่วเฮ็ดแต่งานแน่นอน อยู่กับผมมื้อนี้ สิเป็นขั้นตอนการขัดแต่งพระ ก่อนเฮาสิไปพ่นเคลือบเงาให้ออกมาสวยงามเนาะครับ พ่นเคลือบเงา พ่นเคลือบเงาแล้วเพิ่นสิออกมาสวยงามจังซี่เด้อครับนี่ ตอนเป็นชิ้นเป็นงานดิบๆ แนวนี้เพิ่นก็สิบ่เงางามปานใดเด้อครับ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ขัดได้หยังเนาะ แกะก็แกะสลักก็เปิดเครื่องแกะไป เฮาก็มาแต่งเฮ็ดงานพวกนี้หลายๆ อย่าง เพราะว่าเครื่องก็ทำงานไป เฮาก็มาแกะมาเก็บจังซี่นะครับ ที่เสียงดังนั่นเครื่องทำงานครับ มันก็สิมีดอกหลากหลายครับ แต่ง มันบ่แม่นใช้ดอกเดียวขนาดเดียวเด้อครับ แล้วก็มีสองเครื่อง ตัวนี้เป็นไอ้ไมโครมอเตอร์น้อย หม่องใดที่เป็นซอกเล็กๆ น้อย เฮาต้องแหย่เข้าไปครับ แหย่ขัดแต่งเข้าไปจังซี่ นำแขนนำหยังจังซี่นะครับ เพราะว่าเครื่องมันเก็บมาบ่จบ ผมก็สิเก็บไปจังซี่ เก็บนำหูนำตาเพิ่น หม่องใดเพิ่นเครื่องเข้าบ่ถึงจังซี่นะครับ เป็นองค์ใหญ่จังซี่คือกัน องค์ใหญ่มันสิมีอีกตัวหนึ่งเครื่อง เขาเอิ้นตัวนี้เป็นแบบเหยียบ แบบเหยียบก็เป็นสายอ่อนแหละเนาะ เขาเอิ้นเครื่องเจียสายอ่อน เขาเอิ้นเครื่องเจียสายอ่อน เอาเหยียบเอาตัวนี้ เปลี่ยนใบขัดออกก่อน กิจวัตรครับ แต่ละมื้อละเว็น เพราะว่าเฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อละเว็นนะครับ มันก็หลายอย่างเนาะ มันบ่คงสิเอาง่าย แกะมาแล้วก็มาเก็บ เก็บละเอียด นู่นนี่นั่น โอ้ หลายอย่างครับ แต่แกะก็โดนละ ตัวนี้ก็เหยียบ ปัดขี้ฝุ่นขี้ฝอยออกก่อน มันจะเห็น เห็นว่าหม่องใดมันบ่ทันแล้ว ตัวนี้เป็นงานแกะสลักไม้แก่นขาม แก่นขามฟ้าผ่า ลูกค้ามันสั่งไว้ ลูกค้าทางไอ้เกาหลี แก่นขามฟ้าผ่า ขัด ขัด ขัดออกสิได้ฮู้นะครับ ว่าหม่องใดมันบ่ทันจบ ของฉันก็สิบ่ฮู้ เห็นบ่ล่ะครับ ขัดออกซื่อก็ดำงามเลย ก็บางหันเลย ต่างกันเลยนี่ นี่แหละครับ มันต้องขัดต้องแต่งซะก่อน แต่ขัดบ่ทันเคลือบก็ยังดำงามเลย สีขึ้นเลย อันนี้เป็นพระเชียงแสน ไม้ทางลูกค้ากันครับ ไม้แก่นขามฟ้าผ่าของเพิ่น ที่เพิ่นนำมาให้แกะมื้อนั้น เฮ็ดให้อยู่เด้อครับเด้อ เฮ็ดให้ทุกผู้ทุกคนอยู่ ผู้ใดสั่งไว้ หลวงปู่ทวด หลวงปู่มั่น หลวงปู่โต พระเชียงแสน ไม้นู่นนี่นั่น ตัวนี้เป็นพระนาคปก ปัดขี้ฝุ่นขี้ฝอยออก แต่พอสิมาซ่อมฮอยแตกฮอยร้าวจั่งซี้นะครับนี่ ขัดเบิ่งซะก่อนมันสิได้ฮู้ นี่แหละครับ แต่ละองค์บ่แม่นว่าสิแล้วง่ายแล้วไวเด้อครับ แต่งองค์น้อยซะก่อนหน่อย น้ำงามเขาละขัด อันนี้ซื่อๆ เห็นบ่ นำเข่านำขาเพิ่นมันสิบ่จบ สิมาเคลียร์ออกครับ นี่เคลียร์ เคลียร์ไปเรื่อยสิ บ่ได้แกะมือครับ ผมบ่ได้ว่าผมแกะมือเด้อ เป็นงานแกะสลักพระโดยเครื่อง CNC แต่ว่าผมก็มาเก็บด้วยมืออีกเทื่อหนึ่ง เครื่องเพิ่นมันบ่จบ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ มันสิจบอยู่ 80 90 เปอร์เซ็นต์เท่านั้น บางเทื่อบางที บางองค์บางแบบ เปอร์เซ็นต์จบหน่อย คือเป็นศิวลีนี่ เปอร์เซ็นต์จบหน่อยมันสิบ่สูง เปอร์เซ็นต์อยู่แค่ 70 80 จั่งซี้นะครับ บางองค์ก็ 80 90 จั่งซี้ คือพระเชียงแสนนี่ก็จบมาแล้ว 80 90 เปอร์เซ็นต์แล้ว ผมก็ต้องมาจกนำแขนนำมือจั่งซี้อีกนี่ เห็นบ่ เพราะว่าเครื่องมันบ่สามารถสิล้วงได้ซี้นะครับ นี่ล่ะครับ ขั้นตอนแต่ละอย่างเป็นหยังคือโดนคือช้าแต่ช่างเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่เข้าใจนะครับ นี่ล่ะก็เลยเอามาให้เบิ่งแต่ละมื้อ พยายามเอาเบิ่งให้มันเข้าใจกันจั่งซี้นะครับ